สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะมาแนะนำวิธีการทอดแหครับ เพราะการทอดแหมันเหมือนศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่งครับ ลุงเนตรเชื่อว่าคนที่ทอดแหเป็นจะมีสไตล์การทอดแหของใครของมัน แต่วันนี้ลุงเนตรจะมาแนะนำการทอดแหแบบสไตล์ลุงเนตรครับ วันนี้ใช้แหสองผืนจะมาแนะนำวิธีการทอดแหให้ดูครับ ดูนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องจับแห ให้พอดี ที่เราจะ ใช้ทอดนะครับ แหที่ลุงใช้เนี่ยแห6 ศอกนะครับ จากความยาวของแหลุงเนตรจะจับ2 ครั้ง ดูครับ1 ครั้ง นี่คือการทอดแหสไตล์ลุงเนตรนะครับ2 ครั้ง ลุงเนตรจะให้สร้อยแห อยู่ระดับหัวเขา่าเพราะว่าถ้าเราจับแหยาวเนี่ย มันทอดไกลๆไม่ค่อยได้ครับ มันทอดไม่ค่อยถึงถ้าแหสั้นเนี่ยแรงเหวี่ยงเราจะเยอะ มาดูวิธีการแบ่งเนื้อแหก่อนที่เราจะไปทอดแหนะครับ แบ่งออก3 ส่วนให้เท่าๆกันนะครับ แล้วก็เอาคล้องใส่ข้อศอกไว้ครับ แบบนี้นะครับ แบ่งอีกหนึ่งส่วนนะครับ ส่วนที่2นะครับ แบ่งให้เท่ากับส่วนแรก นี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับ ลุงเนตรชอบเอาคล้องไว้ที่ขา แล้วจับส่วนที่เหลือส่วนที่3ขึ้นมาครับจับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วกำไว้ เวลาลุงเนตรยืนทอดแห สร้อยแหจะอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วมีเพื่อนๆถามมาหลายคนเวลาลุงเนตรทอดแหทำไมต้องโดดลงน้ำด้วยเพราะอะไรที่ลุงเนตรถึงต้องโดดลงน้ำไปพร้อมกับแห ถ้ายืนทอดเฉยๆเนี่ยลุงเนตรรู้สึกว่ามันทอดไม่ไกลครับแต่ถ้าเราส่งตัวไปด้วยเนี่ยแหจะไกลกว่าเรายืนทอดเฉยๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะจริงหรือเปล่า ลุงเนตรจะทอดแหแบบส่งตัวไปด้วยครับ ดูซิว่าจะไกลขนาดไหนครับ ดูนะครับ ไกลมากครับ เดี๋ยวจะยืนทอดเฉยๆให้ดูด้วยจะไกลเหมือนที่เราส่งตัวไหม จับเหมือนเดิมครับ นี่ครับ สามส่วนเหมือนเดิม เป็นลักษณะนี้นะครับ ลุงเนตรลืมบอกตอนเราเหวี่ยงแหเนี่ยให้เราส่งไหลนิดๆนะครับให้เอี้ยวตัว แหจะบานครับส่วนมากคนที่ทอดแหไม่บานจะยืนทอดเฉยๆครับไม่เอี้ยวไหลนะครับ เราเอี้ยวไหลแล้วส่งไหลไปด้วยแหจะบานครับ ลุงเนตรจะยืนเฉยๆนะครับ แต่ส่งไหลไปด้วยครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ ดูใกล้ๆครับ จะอยู่ทรงนี้ครับ วันนี้มาดูวิธีการทอดแหที่ลุงเนตรนำเสนอให้รับชมกันครับ โอ้ พอแล้วครับ แนะนำการทอดแหเท่านี้ครับ ครับวันนี้ลุงเนตรก็มาแนะนำวิธีการทอดแหนะครับให้เพื่อนๆได้รับชม ลุงเนตรชอบใช้แหที่ไม่มีเพลาเนี่ยครับมันท้าทายดีแต่แหมีเพลาจะได้เปรียบนะครับไม่ต้องลงไปกดตีนแหก็ได้เวลาทอด แต่ของลุงเนตรเนี่ยทอดแล้วต้องลงไปกดตีนแหครับไม่งั้นปลาออก ส่วนมากการทอดแห ก็จะเป็นสไตล์ใครสไตล์มันครับของลุงเนตรก็จะสไตล์แบบนี้ครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้มานำเสนอการทอดแหไม่ได้ตำน้ำพริกครับ